by the hello everyone welcome to the channel again and again I'm here at our uh, phone at Tan Long Lake uh, special econo economic zone uh, just about to go to the uh, Tan Long market so because uh, in this area a t the end of the street they have the p a r t l u a n g lek uh, market uh, in p a r t l u a n g lek special economic zone uh, สบายดีพี่น้องพี่น้องเนาะดีนี้ครับเจ้าก็อยู่ทางเข้าของอ่าเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงท่านหลวงเนาะอ่าท่าเจ้าก็สิอ่าไปตลาดก็เลย มีโอกาสเมีคลิปนี้พี่น้องเข้าไปอีเนาะกตลาดกบึงถั่วหลวงนี่เนาะก้อยู่ในเขตของเขตเขตเ,เ,เศรษฐกิจพิเศษบึงถั่วหลวง,ลวง,ลวงอะไรเนาะไปกันเนาะทานกันเห็นเนาะแต่ละเขตแต่ละเขตจะมีป้ายมีป้ายของแต่ละเมืองแต่ละแขวงเนาะอันนี้ก็เป็นอาคารที่ว่าเป็นกำลังสร้างเนะาะครับเจ้ได้ยินเสียง นี่เสียงเกำลังสร้างกำลังสาประตูโคมนี่ก็เป็นย้ำคำมาเพิดสุดใต้ฝนทีไฟเนาะแล้วก็เขตนั่นก็บเบนเที่ว่าเพิ่นก่อสร้างอาคารเรียบร้อยเนาะไปกันที่นเนาะเนาะนี่ข้าพเจ้ากับที่รถลอ็อไปตะพิ่น้องเด้อที่รถจักรเนาะที่รถจัก,จกรมาเนาะประมาณนี้ แล้วจบไแล้วรัฐบาลนี้ไม่นองแา้วการเกษียณป้ายเสียรป้ายอ่าป้ายส,ส,สนุนเนาะป้ายซื้อสนุนเนาะ เป็นม,มุ่ว่าเพื่อนสาเร็จเร็จสิ้นในการกอร่อสร้างเนาะหรือว่าเขตนี้มันสมบูรณ์แล้วเนาะครับเจ้าได้ว่าปลายคลิปแล้วพี่น้องเนาะหรือว่าปลายคลิปแล้วว่าโครงการกาก่อสร้างก็เป็นการเซ็นสัญญากับการกอร่อสร้างของอประเทศจีนเนาะการสัญญาก็เกาปีประมาณนี้แลวกวันแหลายคนที่เข้ามาอยู่ละเนาะ ขับเจ้ากบฮูวากาหลายๆคนที่ว่าย่ตามเพศก็มาซื้อออกาแบบนี้เนาะแล้วเปแต่ราคา30 0สิบพันดอลลาร์ขึ้นไปเนาะแต่ละสั้นละสั้นไม่นจะเป็นเงินเลยทีเดียเนอเป็นเงินเลยเนาะแต่ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นห้องการเพิ่นเนาะเป็นห้องการเพื่อนทั้งเรื่องนี้เขาจะเข้าไปที่ไปลวก็ที่ไปตัดเซลลตลาดเนาะขอบทังเลขก่อนพี่้อกเนาะ ขับเจ้าก็พูดว่าปัดเดพื้นที่สาเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์เพราะว่าขรับเจ้านี่ก็มาหลายเทือแล้วนเนาะเจลาเที่นีอก็เข้าเข่าเจเละเบื้องและเบื้องประมาณนี้พอ,อถ้าหลวงเลขนี่มันมันกว้างหลายไงหลายพี่น้องเนาะก้วงหลายไง,งหลาย ต่แต่ละคนนี่ก็สิมาสມมาออกกํานาะออกกําลังวนี้ You should uh, come here to uh, uh, do the exercises, uh, work out in the morning or at the evening time. ออมแอมนะพี่เนาะออมแอมของหนึ่งเชนหลวงเนาะประมาณนี้แราคาช้านสินาคา้านที่ปลุกถึงขั้นโบเรลก็มีเนะาะจะเป็นยำเศรอบพี่น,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 น้องเด้อยำเศร้าราคาจะนั้นถึงขั้นโบเรลเท่ากันเนะาะก็เันื้นหลังนั้นก็นอยู่ในเขตอ่ บึงสะหลวงเนาะอือีกด้านนึงเนาะอันนี้ก็วิวที่เป็นอาคารทั้งซ้าย3หลังนี่ก็ยังบ่สําเร็จแต่ว่าอาคารเิ่นขัวนีเนาะก็คือว่าสําเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีเนาะประมาณนี้เนาะท่านสิเหนัน่ผู้คนอ่ามาจอดรถเนาะมาจอดรถก็ยางนยามเช้าเนา Yang ni เซาประมาณนี้ทางเชิญคนเอารถมา you see the people uh park the car beside the the lake and then they go uh, working out like uh, jogging, uh, walking, uh, something like that. view yeah. <coughs> mình khôn cả motorbike, là p/n nó, sunday rider bicycle, uh, sunday walking, nó mostly is, is walking and jogging, đang yeah. có hiện nó view om em theo uh, mình thạch luồng, nó no. แถวพุ่นเมนเขตพัฒนาเนาะเห็นเนาะเขตพัฒนาบึงทคทหลวงเนาะอันนี้เขตเศรษฐกิจบึงทคทหลวงเนาะประมาณนี้ลาดชานเกษรหนองเนาะบึงของบึงทคทหลวงเป็นหนองเงี้บ่มีแห้งเนาะแต่สมัยตะกี้เพิ่นกงเฮ็ดอัน่ะบุญรุงไฟแถวนี้เนาะเดี๋ยวดูเหี้่บ Thadluang uh, Rocket Festival uh, on this area. Yeah, on this area. This is Thadluang uh, Luang Lake. The water, we stay here. Yeah. Never gone. This is a uh, work size that's why people come here to working uh, around the Tatlong lake yeah you still have a some more land uh, you see the pole here they try to build another i think the building in the w a t e r เราพี่น้องเนาะนี่ครับเจ้าอยู่ทั้ง้างของแันบึงชักหลวงเนาะกับใกล้บึงชักหลวงเสาในท่านจะเห็นว่าเพิ่นมีโครงการสิปุกอาคารบาร่อหลุบุกอาา่านางั้นบ่อสิกลางน้าบ่อข่าวเจ้าบุหงุบหงาทั้งกลางก็เป็นเพิ่นก็ก่อกขึ้นมาแล้วเนาะสถานที่ต่งางๆเน,ะนาะครับเจ้าสิซุ่มอยู่บ้างหนึ่งอันนี้ก็เป็นอยู่ทั้งกลางตันะนะข้างในเนาะ กลางตัวนี้เออ่ทั้งกลางของท่าหลวงบึงท่าหลวงนเนาะตัวนี้ก็เป็นเสาและกับอาคารสองหลังที่ท่านเห็นกันยังโบสถ์สมเร็จเสร็จสิ้นเป็นี่ประมาณนี้เนาะน้ำในโบสถ์เคยแห้งลเลยทเห็เด้อมีตลอดเพระาะว่าข้าพเจ้ามา อาเที่ยวบุญที่ลวงนี่เป็นประจำเนาะมาย่างร้อยอินแล้วก็มวันนี้ก็ถือโอกาสมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเขาบึงน,น้ำซีบีโบมีมือแห้งเมื่อสมัยตะกี้เจ้าก็เฮ็ดบ,บุญน้ำไฟอยู่แถวนี้เนาะบอกแล้วว่าอีกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เหตุไรละบุญน้ำไฟนาะออประมาณนี้ก็หน่อยเนาะอากาศก็คือว่าบวชวันปัจเลยวันนี้เนาะอ่า ถ้าทานอย่างานาลาวเนาะที่ว่าคนลาวเขาจะอยู่ตามเขตเนาะถ้าทานอย่างมาเที่ยวบ้านเกิดมุนนนนะรับเจ้าเน้นน้ำแห่มะหลังจากซัมเมอร์ได้เคยเนาะหลังจากเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดพอละเนาะจังเวลาเขามาเที่ยวบ้านเขาจังมวนเนาะเพราะหลายชาสิซีบรื้ออากาศฮ้อนประมาณนี้อันนี้ก็เป็นวิวอีกเรื่องนึง่งนะเพะื่อนเนาะวิวอีกทางนึงที่ทั้งขวัขวเพราะวา่าอยู่ เมืนเจ้หลวงนี้เพิ่นจะมีขวัวนี่ประมาณนี้เนาะหลายแต่ละ,ะมองละมองจะมีขัวานี่หน่อยเนาะอันนี้ก็บท่านหลวงเลขแล้วเพิ่นกส็สชีไหลไปมาแลเออ้เปลี่ยนห้องไหลไปอ,อ่าผ่านหลายลายลายจุดแล้วก็เพิ่นกส็สชีมีขัวนี่เนาะทานเจนน่าน,นกส็สชีไลไปเพื่อไปฝากนั้นอีกเออี้อกนนี้ทานเจนคุณเนาะคิรทีปเ,เ,เน่ ย่างเด้ประมาณนี้เนาะก็เป็นวิวอีกเบื้องหนึ่งเนาะก็ทางเจดขวาเนาะันก็เป็นหนิงเทหลวงเนาะประมาณนี้ก็เป็นวิวอีกส่วนหนึ่งเบื้องหนึ่งเนาะทางเจดลักอยู่กลางน้านมีหลายพี่น้องลักนี่เนาะก็ของกลางพระเจดผูนครับข้าพเจ้าแล้วก็มีคนขี่รถทิพย์เนาะ หลานสองกับค้าน,นกับเป็นกำลังสร้างสากนยังบลแล้วกับกับเจ้าเรียกับไปนี่แต่เจ้าเรือม,มาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เนาะประมาณนี้ อีกนู่นนึ pues mm. งเนาะใครเนาะตลาดเนาะตลาดหันอยู่ข้างคันตัวนี้เมื่อก่งกรค่ะเจ้ากรบเบื้จักว่ามีตลาดบึงทัดหลวงนี่ก็มีตลาดก็ให้ความสะดวกสบายแก่ผู้ที่อาศัยแถวนี้เนาะใครเนาะแต่ตลาดนี้จะเปิดแต่เส้าแต่ซีหาเมืองเส้าคนนด้พี่น้องเนาะเออเพิ่งจะเปิดตลาดเรียบร้อยแล้วเนาะเออท่านก็ถือว่า เทียบเท่าตามเทศได้เนาะตามครับเจ้าบึงเนาะถือว่าเทียบเท่าประเทศอื่นได้เนาะถาว่าเมื่อประเทศลาเขามีทางแบบนี้ทัวประเทศเนาะถ้าเจ้าคิดว่าผมจะเป็นการดีไหลมาพี่น้องเนาะเป็นการดีไหลเินเว้าลาจมทีประเทศตัวเองั่นเลยเนอเพราะว่า กาประเทศทเขาสวยงามเนาะอ,อ,อันนี้ก็คือประเทศที่ขาบเจ้าเกิดก็ต้องเป็นประเทศขาบเจา้าแต่ว่าขาบเจ้าก็เป็นคนล้ามิกันอ่ามีสันซอนมีกันแต่ว่าเป็นอนามีเสื้อชาร์ล้าอยู่เนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกแขนหนึ่งของท่านหลวงเลเ็กเขาเรือเป็น,ปนท่านหลวงเขา t h สอานาเดอร์คออ่าท่านหลวงเล็ก So, Let's go to the market นี่เขาจะไปตลาดกันนะพี่น้องเนาะเอไปตลาดกัน ก๊อกฟางแดงลานเช่นก๊อกฟางแดงเนาะสัญลักษณ์ของอุ่นบับงไฟก็จะหอดแล้วเนะเาะก๊อกฝางแดงสวยงามแล้วก็อาคารที่กำลังสร้างปิยพุ่นเนาะแล้วก็เพิ่นสร้างแล้วปิยพุ่นก็ไกลออกมาไกลออกมาเนาะเพราะว่า่พีครับจะรีพ่อเต้ต้นมาแล้วครับเจ้าจะมาตลาดก็เลยมาขี่รถอ้อมขึ้นหลวงนี่แล้วก็ ามาตลาดาลานะใครนเนาะเป็นตลาดตลาดบึงแทดหลวงเลยใครเด้อตลาดบึงแทดหลวงนเนาะเพิ่นจะเปิดแต่เศร้าเลยเพิ่นจะเปิดแต่เศร้าเลยตลาดบึงแทดหลวง,ก,งกับยุค้างกับ กาคารที่เป็นสามเแล้วเนาะตัวน,น,นี้พเพื่อนถนนธาดหลวงเนาะก็อยู่ในบึงในบึงเขตบึงธาหลวงแต่ว่ uh, earlier, าเพื่อนถนนธาหลวงแล้วในตัวนี้ t ิ i s is ่า a เ Avenue yeah it's not h a a d l u a a ว่าอะไรอ่ะ this is only t h a a u a v e n u e i s not ล u a but in the ห th ลวงเลก special economic zone ดิฉันบึงท่าหลวงมาร์เก็ตเดซี่มอร์นิ่งมาร์เก็ตนอกพี่น้องเนาะอันนี้ก็แม่นตลาดบึงท่าหลวงเนาะกับอยู่ข้างสลุป,ปีสีนหนึ่งกับอย,ยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษบึงท่าหลวงเนาะก็ประมาณนี้เราจะเข้าไปในตลาดกันว่า สำหรับท่านที่โบเคยได้เห็นคลิปข่าวเจ้าเนาะอ่ะไปกันพี่น้องข่าวมันีกทานจะเก็บปีเด้อขั้นหนึ่งสามพันกีบเนาะค่ารถจัดประมาณนี้อย่านกระบนจอดรถจักรในเนาะกับผู้หนึ่งขั้นหนึ่งนักขวานสามพันกีบเนาะกับมีรถใหญ่น้ำรถใหญ่ขั้นหนึ่งที่ห้าพันกีบพี่น้องเนอ้อคารฝากประมาณนี้อันนี้กเขตทางนอกของตลาดเนาะเป็นอาคารแบบนี้เน,นาะ เราเข้าไปข้างในกันตรงนี้มันเขตขายพักขันหนเนาะวิชิสเซิล V C t ้นขายว่า V C t a b l ลเนี่ย uh, yeah. อันนี้ก็เขตขายพักขายมีน้องเนาะิ่นเปิดจะเศ้าอีกีเลยเดี๋ย yeah. วเปิดจะเศ้าอีกที The open uh, earlier in the morning l like, <laughs> o'clock uh, in the morning No, fly call in the morning is still dark. For oh, money not they're no. เขตขายขายพักขามีเนาะครับเจ้าจะไปเขตขายสิ้นกันหมือนนี่เนี่ย I'm g yeah, i n to the mid อ i d a r เนี่ย in d ด e in the m i d e in between the g e t a b l e a r n they have like, they s e e อ f ฟู้ดเนียแตประมาณนี้นอนแค่นนั้เนาะ ทางนอกพังก์จิกาขายอาหารการกินในระหว่งางอาคารขายพัดอาคารขายซิ้นเนาะประมาณนี้ตัวนี้เป็นเขตขายซิ้นพี่น้องเนาะเขตขายซิ้น this is uh meat area all kind of meat pork beef คลิปนี้ได้ช่างสอมบรรยากาศไฟเน,ะะนาะได้ทั้ง่าบึงฉชหลวงและกาตลาดบึงฉชหลวงเนาะประมาณนี้นี่กาหัวง้ว เป็ดไข่

ย็นน้อยข <c oughs> ับเจ้าปกิเละเยน,น,นเนาะขับเจ้าปกิเละเยนระายเรื่อ,อกคนไล่ให้ความเห็นกคตติดตามกดคกระดิ่งท่นนัเด้อทนนั่งเด้อ nha Mình phá nha lúc này nó như vấn đề nè Mình phá nha xương เหิดล s ่านผู้ชมอยาลมกติ s ตามด้ a ยนะร้รอยนาวลที่การเปล่นอย่ากที่สุดคยอการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ พิเศษบึงเชิหลวงบรรยากาศสองก็นเป็นตลาดบึงเชิหลวงประมาณนี้ใช่เนาะ,ะมีตลาดที่ไงจะเพิ่มการเพิ่มการเพิป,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 ค,ลปคลิปหน้าเลยพี่น้องเรื่อยจเล่นก็นไล่ให้เขาเห็นติดตามกพิ่มขดกระดิ่งนะไม่นเนาะ,อะขอขอบคุณเป็นย่างสูงเนาะพบกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อ see you next clip bye bye